สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดไพ่ดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะคะ เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ เปิดไพ่นะคะ ดูพลังงานหลักของคุณแล้วนะคะ คุณได้สิบดาบในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะ คุณอาจจะยังรู้สึกเจ็บ หรือคุณเพิ่งจบความสัมพันธ์ หรือคุณเพิ่งหยุด หยุดนิ่ง หยุดความสัมพันธ์ไปนะ คือคุณพยายามที่จะใช้ชีวิตของคุณ คุณพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่นะ คือคุณอาจจะยอมเจ็บเพื่อให้มันจบไปเลย แล้วคุณก็เริ่มต้นชีวิตของคุณใหม่นะคะ ที่ผ่านมานะ คุณน่าจะจะพยายามที่จะประคับประคองมันแล้วนะ ความสัมพันธ์นี้นะ คุณก็นะ อยากติดต่อสื่อสารกับใครสักคนในช่วงนี้ หรืออาจจะมีใครสักคนติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณนะ อืม แต่ลึกๆเหมือนคุณอยากติดต่อสื่อสารไปหาใครสักคนหนึ่งนะ แล้วก็คุณยังคิดมากอยู่นะ คือถึงแม้ภายนอกอ่ะ คุณอาจจะดูเหมือน อ่ะ ไม่เป็นอะไร ไม่รู้สึกอะไร คุณก็แบบใช้ชีวิตของคุณไป คุณเหมือนคุณเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว แต่จริงๆอ่ะ ในใจอ่ะ คุณยัง คุณยังไม่ได้ปล่อยวางนะคะ ความรู้สึกเดิมๆ หรือว่าความรู้สึกที่คุณเจ็บปวดนะ ความสัมพันธ์ที่คุณน่าจะเป็น ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณน่าจะเป็นฝ่ายที่ เอ่อ ทุ่มเทนะคะ ทั้งความรู้สึก หรืออาจจะเป็นเรื่องของเวลานะคะ เอ่อ เรื่องเงินด้วยก็ได้นะคะ นะ มันมีการตัดสินใจนะคะ เกิดขึ้นนะคะ ตัดสินใจที่จะ ที่จะจบความสัมพันธ์นะ แล้วก็คุณก็ออกมาอยู่กับตัวคุณเองนะคะ ที่ผ่านมานะ ชาวราศีพฤษภนะคะ อืม ในใจคุณก็อยากพูดอยากคุยอยากติดต่อสื่อสารนะคะ กับใครสักคน ใครสักคนที่อาจจะเป็นเด็กกว่าคุณนะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม หรือว่าชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนก็เป็นได้นะ เขาเด็กกว่าคุณ คุณเด็กกว่าเขานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะ มีชื่อเสียงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนดังนะคะ นะ อืม มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มีใครทำอะไรลับหลังกันเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันต้องแอบแอบคุยกันก็เป็นได้นะ อืม แล้วตอนนี้ล่ะคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวพฤษภ คุณค่อนข้างคิดมากนะ คุณอาจจะมาโฟกัสอยู่กับ <coughs> การสร้าง โทษนะคะ คือปัจจุบันคุณก็พยายามที่จะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเอง พยายามที่จะไปโฟกัสในเรื่องของ การเงิน การงานนะคะ ความมั่นคง ในเรื่องของการเงินของคุณนะคะ หรือคุณก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว พ่อแม่เพื่อนของคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็อาจจะยังคิดเยอะอยู่ในช่วงนี้นะ คุณคิดเยอะ คุณยังคิดถึงเรื่องราวที่มีใครสักคนหนึ่งนะ เดินออก โทษค่ะ เดินออกจากความสัมพันธ์นะคะ เดินหันหลังจากคุณไป หรือคุณเป็นฝ่ายเดินออกจากเขามาก็เป็นได้นะคะ ไพ่สลับกันได้นะคะ คุณยังคิดมากอยู่เลยนะ คุณยังรู้สึกผูกพันกับเขา ยังคิดถึงเขานะ คุณอาจจะคุยกับ ชาวราศีเมถุนนะคะ อืม คุณอาจจะเป็นรักทางเลือกนะคะ ในความสัมพันธ์ หรือว่า เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ที่มันลับๆ ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ ระหว่างคุณกับเขานะ มาขอดูตัวตนของเขาหน่อยละกันนะ เขาเป็นอย่างไรบ้างคะ คน คนรักของคุณ คนที่คุณ คิดถึงนะ อืม เขาอาจจะเป็นชาวราศีกุมภ์ นะ มีชาวราศีพฤษภขึ้นมาด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความโดดเด่นนะ เป็นคนที่มีความ popular นะ เขาเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูง คนคนนี้เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ มีความกล้าหาญนะคะ เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี บุคลิกดีนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะ เอ่อ เขาเหมือน ช่วงนี้เขาอาจจะนิ่งไปนะคะ เขาอาจจะใช้ชีวิตอย่าง ค่อนข้างมีสติมากๆในช่วงนี้นะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าคนไกลก็ได้นะ คนคนนี้นะ อืม ขอดูอีก ความรู้สึกของเขานะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความลังเลนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มี ช้อยส์ มีตัวเลือกในความสัมพันธ์นะ เอ่อ เขาอาจจะมี ช้อยส์ ใช่ แล้วก็ เลือกไม่ได้นะคะ เป็นคนที่มีความลังเล อีกมุมหนึ่งในความรู้สึกของเขานะคะ เขาอาจจะอยากกลับมาหาคุณนะคะ หรือ ใน ในความสัมพันธ์เนี่ย ของเขานะคะ เขามีการกลับไปกลับมาในความสัมพันธ์อยู่เสมอนะคะ อืม เขาเหมือนอยากจะ เอ่อ อยากจะให้ความสัมพันธ์มัน ถ้าเกิดเขามีสองคนอย่างเงี้ย เขาอยากจะเหมือนกับ อ่า พยายามที่จะเลี้ยงๆไปให้มันได้อย่างเงี้ย พยายามที่จะแบบ ให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้อย่างนั้นนะคะ นะ อืม แล้วก็ มีการหยุดพักนะคะ ในความสัมพันธ์กันไปแล้ว หรืออาจจะมีการกลับมาคุยกันนะคะ เพราะว่าตัดกันไม่ขาดก็ได้นะคะ เออ มาขอดูหน่อย เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาอยากกลับมาหาคุณนะ อืม เขาก็โฟกัสคุณนะคะ ในช่วงนี้ แต่เขาเหมือนกับ เขานิ่งไปแล้วนะคะ อืม เขาอาจจะเป็นแบบ แบบความรู้สึกแบบว่าเขาเลือกไม่ได้ไงนะคะ เขาก็เลยหยุดนิ่งไป หยุด หยุดความสัมพันธ์กับคุณไปนะคะ แต่ถามว่าเขาตัดใจได้ไหม ยังตัดใจไม่ได้นะ เขายังมี passion มีแรงดึงดูด แรงปรารถนากับคุณอยู่นะคะ ขอดูหน่อยว่าเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ เขาจะทำ อ่า ยังไงต่อไป เขาน่าจะมีการติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะ เพราะว่าเขาทนความคิดถึงคุณไม่ไหวนะคะ เขาจะ อาจจะติดต่อกลับมาขอคืนดีนะคะ คุณก็ได้นะ แล้วก็ คุณอาจจะเป็น รักต่างวัยกันก็ได้นะคะ นะ เขาอยากจะเข้าหาคุณ อยากจะพูดคุยกับคุณน่ะนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อย อ่ะ ขอดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาหน่อยนะคะ ชาวราศีพฤษภ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ คุณรักเขาค่ะ นะ คุณ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอึดอัด คือ True Love ขึ้นมานะ สองถ้วยคือคุณรักเขานะ เอ่อ คุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ทำไมมันอึดอัดจัง นะ คุณ คุณไม่สามารถลืมเขาได้ คุณไม่สามารถตัดใจจากเขาได้ คุณยังอยากให้โอกาสเขาน่ะนะคะ แต่คุณก็ไม่ทำอะไร คุณก็นิ่งๆนะคะ คุณยังมีความรู้สึกที่ดีแล้วก็มั่นคงให้กับเขาอยู่นะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ King of Wands นะคะ Knight of Wands The Magician แล้วก็มี Page of Swords นะ มัน คือต่างคนต่างที่จะแบบ ยังดูสถานการณ์อยู่นะคะ ไม่มีอีกคนนึงไม่ไว้วางใจอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ว่าเอ๊ะจะเอายังไงกับฉันกันแน่อะไรอย่างนี้ ขอดูนะคะ คุณอาจจะคบกับคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ ไม่ไว้วางใจในที่นี้หมายถึงว่าเอ๊ะมันจะไปต่อได้ไหมความสัมพันธ์ห้าเหรียญขึ้นมานะ มันค่อนข้างที่จะไปต่อยากลำบากไงนะ คืออีกฝ่ายหนึ่ง นะอาจจะเป็นตัวเขาตัวคุณนะคะ จะพยายามที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ นะคะ มีการกลับมาแน่นอน แล้วก็เขาจะหาวิธีการที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ มันมันมีการกลับมาแล้วก็เดินหน้าต่อได้นะคะ เขากำลัง เฝ้าดูสถานการณ์อยู่นะคะ แต่อีกคนนึงค่อนข้างที่จะอย่างที่บอกคือไม่ค่อยไว้วางใจแล้ว เอ๊ะ จะกลับไปเจ็บอีกไหมนะคะ เพราะเจ็บมาเยอะแล้วนะคะ แล้วก็มองว่า มันจะเป็นไปได้ไหมความสัมพันธ์นี้อะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะของชาว ราศีพฤษภนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรื่องการงานการเงินของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินนะคะ ขอดูการงานค่ะ การงาน การงานของคุณนะคะ เหมือนมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะ ให้ต้องเลือกนะคะ มันอาจจะมีเหตุการณ์ให้คุณต้องตัดสินใจต้องเลือกนะคะ แล้วงานของคุณ อุ๊ย ขอโทษค่ะ งานของคุณอาจจะเป็นงานที่แบบ เกี่ยวกับงานศิลปะของสวยๆงามๆนะคะ คืองานมีสองดาบขึ้นมากับ The Lover คือ ต้องมีอะไรให้คุณเลือกนะคะ อืม นะ ในช่วงนี้ งานของคุณก็ต้องระวังในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ อืม แต่งานของคุณนะคะ ค่อนข้างดีนะคะ หมายถึง The Lover กับ The High Priestess นะคะ งานของคุณมีจุดเด่น มีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ คุณทำงานก็เหมือนกับ ค่อนข้างที่จะ เป็นที่ เอ่อ เป็นที่ เอ่อ คนทั่วไปให้ความสนใจนะคะ อืม นะคะ การงานค่อนข้างดีนะคะ เป็นไปตามที่คุณ เป็นไปตามที่คุณค่อนข้างที่จะ เอ่อ ตามที่ ที่คาดหวังไว้อะค่ะ นะ ประมาณนั้น ขอดู The Lover หน่อย อ่า การงานคุณเอาอยู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการได้เข้าสังคมนะคะ ได้พบลูกค้าใหม่ๆนะคะ คนใหม่ๆเข้ามาในที่ทำงานนะคะ หรือว่าอาจจะมี งานใหม่ๆให้คุณต้องแบบพิสูจน์ฝีมือนะ การงานค่อนข้างเป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ ผลงานของคุณที่ออกมานะ เป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับ ถ้าเป็นพนักงานประจำนะคะ ทำงานประจำก็ค่อนข้างพึงพอใจต่อหัวหน้านะคะ แล้วก็พึงพอใจ ตัวเองด้วยนะคะ อืม ค่อนข้างดีนะคะ ขอดูสองดาบค่ะ คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางที่จะต้องไปทำงานต่างถิ่นนะ ต่างถิ่นคือ เอ่อ ต่าง ต่างบ้าน ต่างบ้านเกิดเมืองนอนของคุณนะคะนะ ประมาณนี้นะคะ การงานก็คุณได้โชว์ฝีมือนะคะ หัวหน้างานก็เจ้านายก็ดูการงานของคุณอยู่ ดูฝีมือของคุณอยู่นะคะ เขาค่อนข้างพอพึงพอใจนะ มาขอดูหน่อยว่า การเงินค่ะ การเงินของ ของคุณเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะ การเงินนะ คุณก็เหมือนกำลังพิจารณาจะเอาเงินไปต่อยอดอยู่นะคะ คุณกำลังคิดอยู่ว่าสิ่งที่คุณทำกับเงินที่ได้อะมัน มันโอเคไหม มัน มัน มันคุ้มกับที่คุณทำไปไหม หรือว่าผลตอบแทนมันโอเคไหม ตามที่คุณ คุณพอใจหรือเปล่านะ แล้วก็คุณก็กำลังคิดนะคะ ที่จะอาจจะนำเอาเงินตรงนี้ไปต่อยอดนะคะ ให้มันเกิดรายได้ขึ้นมานะ คุณอาจจะได้เดินทางนะคะ ได้เดินทางนะ เรื่องการงานของคุณค่อนข้าง เอ่อ เดินหน้าไปได้ดีนะ ขอดู The Chariot อืม การเงินนะคะ คุณจะอาจจะได้กับงานที่มันมีการเดินทางนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาตินี่แหละ คุณจะได้เงินจากตรงนั้น แล้วก็การเงินตรงนั้นนะคะ อาจจะให้ความมั่นคงกับคุณนะคะ คือเงินมีเข้ามานะคะ มีเข้ามาเรื่อยๆนะ อืม คุณอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่เป็นหัวหน้างานนะคะ หรือเป็น คือเป็นแบบอยู่ในตำแหน่งที่สูงๆอะนะ อืม ค่อนข้างที่จะให้ความมั่นคงทางการเงินคุณอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะคุณก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถสูงนะคะ ถ้าเป็นแม่ทัพ อ่า ใช่ ถ้าเป็นทหารก็เป็นแม่ทัพเลย ระดับแม่ทัพไปเลย อะไรอย่างนี้นะ เดวิลนะคะ เรื่องของเงินก็ต้องระวังหน่อยนะคะ อาจจะมีเรื่องให้สูญเสียไปในทางการพนันหรือในเรื่องแบบอะไรที่มันแบบไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ อืม การเงินนะ หรือคุณอาจจะได้เงินมาจาก อ่า ช่องทางธุรกิจสีเทาหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม นะ จะได้เงินจากตรงนั้นก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นการงานการเงินของคุณนะคะ จบไปแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ